วิธีการชงกาแฟแบบง่ายๆนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่สุรัตน์จะมาแนะนำก็คือเป็นการชงแบบ French Press นะคะ คือการแช่กาแฟในตัวอุปกรณ์อันนี้นะคะ แช่กาแฟประมาณ 4 นาทีก็จะได้กาแฟร้อน ถ้าเป็นกาแฟเย็นเราก็แช่นานอีกหน่อยนึงนะคะ 6 นาทีนะคะ This is me SURASAWADEE นะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างก็จะมีตัวเครื่องอุปกรณ์ตัวนี้ French Press มีเครื่องบดกาแฟ จะเป็น manual ก็ได้หรือจะเป็น auto ก็ได้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยคือตัวเมล็ดกาแฟที่เราชอบนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เราชอบแบบไหน แล้วก็มีน้ำร้อนตวงไว้แล้วนะคะ วิธีการทำก็คือจะแช่ไว้ 4 นาทีนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย แล้วเราก็จะกดตัวเนี่ยค่ะ กดให้เมล็ดกาแฟเนี่ยมันไปแช่อยู่ข้างล่างนะคะ เราก็สามารถที่จะเทดื่มได้เลยนะ กาแฟเย็นก็แช่ไว้เป็น 6 นาทีนะคะ เทแล้วเติมน้ำแข็งตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ วันอุปกรณ์เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบ อาจจะไม่มีตาชั่ง เพื่อนๆสามารถใช้มือถือจับเวลาได้เลยนะคะ แทนเครื่องจับเวลา การชงสัดส่วนนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบ ขึ้นอยู่กับเมล็ดวิธีการคั่วนะคะ จะเป็นคั่วอ่อนคั่วกลาง สุรัตน์ก็จะมา blend กาแฟ สนุกๆง่ายๆเลยนะ ซึ่งกาแฟที่เราได้มาเป็น Single Origin เนี่ย รสชาติมันจะแตกต่างกันนะคะ ไม่มีเครื่องชั่งตัวกาแฟเราก็ใช้กะเอานั่นเองนะคะ อันนี้จะออกกลิ่นช็อกโกแลตชา ส่วนตัวนี้ก็จะมีความเปรี้ยวของผลไม้มีความหวานคั่วเข้มเมล็ดมันก็จะมีสีน้ำตาลนะ ตรงเส้นตรงผ่าศูนย์กลางของตัวเมล็ดกาแฟ1เมล็ดเนี่ย ถ้าเป็นคั่วเข้มเนี่ยสีตรงกลางตรงนี้มันก็จะเข้ม เช่นเดียวกับเมล็ดกาแฟนะคะ ถ้าเป็นคั่วอ่อนเนี่ยสีตรงกลางมันก็จะไม่เข้มนะคะ มันก็จะมีสีจางๆ เราก็จะใส่ปริมาณเท่ากันคือ2ช้อนครึ่ง สัดส่วนน้ำหรือปริมาณกาแฟค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยนะ เบลนด้วยตัวเองนะคะ เพิ่มความสนุกสนานให้กับตัวเอง แล้วก็ลองดูซิว่ารสชาติที่เราเบลนมาแล้วออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เทลงไปในโถปั่นเลยนะคะ การชงแบบ French Press เนี่ยก็คือจะแนะนำนิดนึงว่าเราจะบดเมล็ดกาแฟหยาบๆ หยาบก็คือประมาณน้ำตาลทรายกรวดนะคะ ก็อาจจะหยาบกว่านั้นนิดนึงเสือก็จะกดแล้วนะถ้าไม่แน่ใจนะก็ตักมาดู นี่นะคะ มันหอมมากเลยกาแฟสดนี่คือเสน่ห์ของมันจริงๆนะคะ บีบีดูนะคะว่าได้ยังนะคะ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะคะ อุณหภูมิน้ำร้อนเหมือนกับวิธีดริปเลยค่ะ ก็อุณหภูมิประมาณ 93-94 94 มาใส่ตัวเครื่องเลยนะคะ อุปกรณ์เรามีแบบไหนเราก็ใช้ของที่บ้านนี่แหละค่ะเอามาดัดแปลงเอานะคะ ตอนนี้ที่สุรัตน์ใช้นะคือ1:15 กาแฟ 10 กรัมต่อน้ำ150 กรัมนะคะ สุรัตน์ได้ตวงน้ำไปแล้วนะคะ เป็น 300 กรัมนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เป็นวิธีการชงที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ เพื่อนๆสำหรับการชงกาแฟสดนะคะ แล้วอุปกรณ์เราก็มีเท่านี้เลย หรือว่าจะเป็นเครื่องบดแมนนวลก็ได้นะคะ หรือถ้าเราซื้อที่ร้านเมล็ดกาแฟสดอะค่ะเราก็ให้ที่ร้านเนี่ยช่วยบดกาแฟให้หน่อย มันก็จะมีวันบอกหมดอายุนะคะ แต่ว่าแนะนำว่า ถ้าจะให้คุณภาพความสดใหม่และกลิ่นยังใหม่อยู่นะคะ ก็พยายามที่จะรับประทานให้หมดภายใน1เดือนนะคะ จะดีที่สุดประมาณนี้ ง่ายมากเลยนะคะนี่น้ำร้อนที่ตวงไว้แล้วนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ถ้าเรามีกาน้ำร้อนที่สำหรับใช้ดริปขอคนนิดนึงนะคะ ให้มันไม่เกาะกันเป็นก้อน ถ้าเรามีกาเราใช้ดริปกาแฟค่ะเพื่อนๆ เราก็สามารถที่จะวน ให้ทั่วกาแฟที่เราบดเลยก็จะดีกว่า แต่ว่าวันนี้เราไม่มีเรามีอุปกรณ์แบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นไม่ต้องซีเรียสเลย เพราะว่ามันอยู่ที่ ความพึงพอใจของตัวเราเองนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ใช้ตัว ฝานี่แหละค่ะ ปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกดนะคะ จับเวลาไว้ 4 นาที เป็นการแช่กาแฟเพื่อให้ได้รสชาติ ที่คงที่ที่พอดีที่เราชอบ ตั้งเวลาไว้นะคะ สมมติเป็นช่วงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะเตรียมมื้อเช้าไปก่อนก็ได้นะคะ ระหว่าง 4 นาทีนั้นนะคะ ก็จะได้ไม่เสียเวลานะคะ โอเค ทีนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ ค่อยๆหัดกดลงไปนะคะ ก็จะมีตัวกากกาแฟเนี่ยแหละค่ะ ออกมาเห็นไหมคะ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดื่มเนี่ยมันก็จะมีกากกาแฟหลงเหลืออยู่บ้าง ดื่มได้แล้วนะคะ กาแฟที่เราชงเองแบบง่ายๆ ตวงด้วย การกะปริมาณเอานะคะ เรายังเห็นตัวเครม่าอยู่เลยอ่ะ ดีงามมากมาย แสดงว่ามันก็ยังสดอยู่จริงๆนะคะ เดี๋ยวชิมนะคะ ดีงามมาก อันนี้เรามโนว่าเราเหมือนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ แต่ไม่เอาทุ่งลาเวนเดอร์เนาะ <laughs> ทุ่งดอกไม้ กาแฟไทยเนี่ย ของดีมันมีอยู่จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองดูเมล็ดกาแฟไทยนะคะ นี่นะคะก็เป็นวิธีการชงกาแฟอีกหนึ่งวิธีหนึ่งแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากแล้วง่ายที่สุดของการชงกาแฟสดละค่ะสำหรับสุรัตน์มองนะ เพื่อนๆสามารถชงกาแฟสดเป็นกาแฟดำที่ดีต่อสุขภาพได้เลยนะคะ ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะ โอเค วันนี้สุรัตน์ขอลาไป ดื่มกาแฟช่วงบ่ายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยดีเหลือเกิน โอเคค่ะเพื่อนๆกากกาแฟที่เราใช้ชงกาแฟนะคะ suras ก็จะไม่ทิ้งนะคะ อย่างที่เคยบอกไปไว้หลาย EP แล้วเหมือนกันนะคะว่าสามารถจะนำไป
ไว้หน้าต้นไม้ก็ได้นะคะ หรือว่าดับกลิ่นในห้องน้ำในห้องที่มันอับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แทนการซื้อน้ำยาดับกลิ่นในห้องน้ำก็ช่วยเราประหยัดงบประมาณได้นะคะในกรณีที่เราชงกาแฟสดอยู่ที่บ้านนะคะ ส่วนวันนี้ของสุรัตน์นะคะ สิ่งที่สุรัตน์ชอบมากเลยก็คือว่านำมาขัดมือค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็นำมาขัดมือนะคะ นิ้วมือก็จะได้ความนุ่มนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันขาวขึ้นนะ ถ้าเราไม่ขี้เกียจทำความสะอาดนะคะสุรัตน์ก็นำกากกาแฟตัวนี้ค่ะ ขัดตัวนะคะ ช่วยได้นะคะผลัดเซลล์ผิว
นำว่าไม่ควรนำมาขัดใบหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ผิวอักเสบได้ เพราะว่าผิวหน้าเซนซิทีฟนะคะ ตัวเมล็ดกาแฟมันค่อนข้างที่จะ แล้วเราบดแบบหยาบด้วยนะคะ ถูหน้าขัดหน้าเนี่ยทำให้หน้าเราเนี่ยอาจจะเกิดการระคายเคืองได้ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะคะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเรานำมาขัดไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่าอ่างล้างหน้าอ่างล้างจานอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆ แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ หากระมังสักใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ขัดถูในกระมังเลย มันจะทำให้ท่อนะคะ ต่างๆในห้องน้ำท่ออ่างล้างจานล้างหน้าจะไม่อุดตันนะคะ เพราะว่าตัวนี้ผงกาแฟเนี่ยมันสามารถเข้าไปอุดตันได้นะคะ มันไม่ได้ละลายน้ำขนาดนั้นนะคะ
พอเราขัดเสร็จแล้วเนี่ย suras ก็ล้างน้ำสะอาดธรรมดาเลยนะคะ เอากระมังคุณยายมาใช้ค่ะ
คือเสียมันก็จะเข้าไปอยู่ในซอกเล็บเนี่ยค่ะ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนตัดเล็บสั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็จะไม่ได้มีปัญหามากนะ
นะคะ
กลิ่นจะหอมติดนิ้วมือเลยนะคะ แล้วก็จะมีความเป็นออยล์เคลือบอยู่ที่มือนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดอ่างล้างจานอีกทีนึงนะคะ
ประมาณนี้นะคะ หอมค่ะ